ขึ้นมาสิบสี่แล้วค่ะ
ว้าว ครึ่งต่อครึ่งเลย
เกินเกินครึ่งเลยอะ
เออ
<chuckles>
อัศจรรย์มากเกิดขึ้นกับป้าดาแล้ว แล้วไอ้เบาหวานล่ะคะ
ค่ะ
ระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยังไงบ้างไปเจาะเลือดมา
ระดับน้ำตาลตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากจนจนแทบจะเรียกว่าหายเท่าคนปกติเลยค่ะคอยแต่จะลด
แล้ว แล้วคุณหมอได้ลดยาลงไหมคะป้าดา
ลดค่ะคุณหมอต้องลดยาลงลดยาฉีดเปลี่ยนเป็นยากินแล้วตอนนี้
ฉีดเบาหวาน
ฉีดเบาหวานทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้วจากที่ฟอกไตวันละกี่ครั้งนี่เปลี่ยนแปลงมาฟอกไตตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
อ๋อแต่ฟอกไตยังจันทร์พุธศุกร์อยู่ค่ะ
อ๋อ ยังจันทร์พุธศุกร์อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว แล้วคุณหมอไตว่ายังไงบ้างคะป้าดา
คุณหมอไตบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาอยู่ประมาณสามสิบยี่สิบสามสิบก็เปลี่ยนมาเป็นสองครั้งได้อย่างนี้ค่ะก็จะพยายาม
โอ้โห เดินทางสามเดือนเดินทางได้มาครึ่งหนึ่งแล้วก็คือขึ้นมาแล้วสิบสี่จากหกขึ้นมาแล้วสิบสี่
ค่ะ
อ่า ดีใจกับป้าดาด้วยค่ะ แล้วป้าดาดื่ม ดื่มนี่ดื่มตัวไหนดื่มโกโก้ใช่ไหมคะ
ดื่มกาแฟค่ะ
ดื่มกาแฟวันละกี่ครั้งคะป้าดา
สองครั้ง <chuckles>
สองครั้งเช้าเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะบ่ายๆเช้ากับบ่าย
เช้ากับบ่ายๆแล้ว
ๆค่ะ
แล้วป้าดาเนี่ย เอ่อ ทานไฟเบอร์ไหมคะ
แต่ไฟเบอร์ยังไม่กล้าทานไฟเบอร์ยังไม่กล้าทานเพราะว่ามี
ท้องผูกไหม กิน กินยา กินยาฟอกไตอ่ะ ยาวิตามินที่คุณหมอให้อ่ะ คุณหมอจะมีแคลเซียมให้ มีวิตามินให้ใช่ไหมคะป้าดา
ค่ะใช่
ท้องผูกไหมคะ ท้องผูกไหม
ท้องอ่ะตอนนี้ไม่ผูกแล้วเมื่อก่อนท้องผูกแบบอาทิตย์หนึ่งค่อยถ่ายครั้งหนึ่งสิบวันค่อยถ่ายครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทุกวัน
ทุกวันใช่ไหมคะ เพราะว่าสารสกัดที่มีอยู่ในกาแฟเนี่ย
ค่ะแต่ไม่ได้ทานไฟเบอร์
มันจะมีผลส้มแขกด้วยค่ะป้าดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาการท้องอืดแน่นท้องจาก จากอาการที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
มันมันมันก็ลดลงค่ะลดลง
ลดลง
ค่ะ
โอ้โหดีใจ
จากท้องผูกมันก็ไม่ผูก <chuckles> มันมันดีขึ้นเยอะหลายอย่างเลย
จาก หลายอย่างเลย
สายตาเราอ่าสายตาเราก็ดีขึ้นจากที่ว่าช่วงหนึ่งมีตาข้างขวามองไม่เห็นเลยมันจะเป็นฝ้าขาวๆเป็นจุดเป็นจุดแบบไม่เห็นค่ะ
อ้าว แล้ว น้ำตาลขึ้นตา น้ำตาลขึ้นตา
น้ำตาลขึ้นตาพอน้ำตาลลดลงมันก็ลดลงด้วย
ใช่ อ่าฮะใช่
มันก็พอเห็นลางเลือนลาง เมื่อก่อนนี้หลอดไฟตามถนนก็มองไม่เห็น แต่ตอนนี้ก็เห็นยาวเลย
โอ้
ก็
เออ
ค่อยๆไป คิดว่ามันคงค่อยๆไปเรื่อย
ค่อยๆไป ใช่
ๆค่ะ
ดีใจกับป้าดาด้วย
ค่ะ
แล้วป้าดาได้ได้ส่งต่อให้ใครบ้างไหมคะ
ส่งต่อให้เพื่อนค่ะ เพื่อนก็ทานด้วยหลายคน
อ่าฮะ
เพื่อนเขาก็หายจากเบาหวานแล้วก็ตาเขาก็ดีขึ้น
โอ้
เขาก็สั่งทุกเดือนค่ะ
ค่ะ
เดือนละสามกล่องต่อคน
สามกล่องต่อคนก็ครบอ่าเดือน
ค่ะเขากินคนละแก้ว <chuckles>
เดือนพอดี ใช่ใช่
แต่
ใช่ใช่
แต่ก็มีคนหนึ่งเขากินสั่งสิบกล่องเลย
อ่า
คนเดียวเขา
เพราะว่าสิบกล่องสิบกล่องน่ะคุ้มกว่าป้าดา
ค่ะ
ดีกว่าซื้อสามกล่องสิบกล่องนะจะคุ้มกว่าบอกเขาซื้อสิบกล่องไปเลย
ใช่ เขาก็เลยซื้อ แต่
ใช่
ไม่มีตังค์เขาก็ไม่ซื้อเนาะ
อ่า ไม่มีตังค์ก็
เราก็ค่อยๆไป
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นอ่ะมันก็คุ้มสำหรับตัวเขาเองเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนที่แบบว่าน้ำตาลขึ้นสูงแล้วก็ขึ้นตาทำให้ตาเรามองไม่เห็นมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าใช่ไหมคะป้าดา
ค่ะ ใช่ค่ะ ของป้า
แล้วอาการชานี่ดีขึ้นไหมคะ
นี่ชาแต่ช่วงขาค่ะ
อ่าอาการชาปลายมือที่มาจากเบาหวานเนี่ยค่ะดีขึ้นไหมคะป้าดา
ปลายมือป้าดาไม่ชาค่ะ แต่ชาปลายเท้า
ชาปลายเท้า
ปลายเท้า ดีขึ้นค่ะ
ค่ะปลายเท้าดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้เมื่อก่อนนี้แบบเหยียบพื้นเหมือนเหยียบไปกระหนามเลยค่ะ
อ่า
มันก็ไม่กล้าเหยียบลง
อืม
ที่มันเดินไม่ได้เพราะมัน